นี่คือต้นหวายขมขาวภูพานนะครับ เป็นหวายกินหน่อ ตอนนี้ก็ถึงฤดูที่จะเพาะเมล็ดแล้ว ซึ่งหวายกอนี้ผมเหลือไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ มันก็เลยสูงใหญ่แบบนี้ ตามปกติแล้วผมก็จะเหลือไว้เตี้ยๆแบบนี้ อันนี้คือสับหน่อกิน แต่กอนี้ผมจะขยายพันธุ์เพิ่มนะครับ มาดูวิธีการขยายพันธุ์ด้วยอะไรนะครับ นี่คือเมล็ด นี่คือเมล็ดเขานะครับ เป็นเม็ดกลมๆ ปึ๊บ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือลูกหวายนะครับ เราก็จะเอาไปตากแดดก่อน นี่คือลูกแก่แล้วเอาไปตากแดด ตากแดดเสร็จเราก็จะไปยีเอาเปลือกออก เอาเนื้อมันออก เหลือแค่เม็ดแล้วเราก็เอาไปเพาะ เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ เป็นพวงอย่างนี้เลย สังเกตคือถ้ามันแก่จัดมันก็จะแตกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะแตกออกมาแบบนี้เลย หลุดออกมาแบบนี้เลย นี่คือเป็นสัญญาณว่าแก่จัดแล้ว เราก็จะตัด ตัดแล้วก็มาตากแดดไว้ครับ นี่คือที่ผมเตรียมจะตากแดดไว้ พอมันแห้งแล้วเราก็ไปยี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 ออก เอาเหลือแค่เม็ด เอาไปเพาะในวัสดุเพาะนะครับ พวกแกลบดำอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเอาไปลงถุงชำแล้วงอกขึ้นมาสักประมาณคืบหนึ่ง เราก็เอาไปปลูก ง่ายๆครับ หวายเพาะง่าย ทนแล้ง แล้วก็ศัตรูพืชมีน้อยครับ บำรุงรักษาดูแลง่ายมากครับ ใส่แค่ขี้วัวขี้หมู แค่นี้ก็มีหวายไว้กิน เนี่ยครับ ลองดูนะครับ เกษตรกรทุกท่านลองขยายพันธุ์ด้วยตัวเอง ลดต้นทุนการผลิตครับ พึ่งพาตัวเองได้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ